สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเป็งเป็งอีกเหมือนเคย ในรูปแบบแจกันอีกเหมือนเคยนะคะ วันนี้เราจะมาจัดแจกันสวยๆ เราจะมาจัดแจกันสวยๆนะคะ ราคาเบาๆนะคะ จับต้องง่ายซื้อง่ายแล้วก็ แสดงความยินดีได้หลายเทศกาลเลยนะคะ
ก็วันวันนี้พี่ปิงก็มี
วันนี้
เอฟ ซีนะ
เอฟ ซีเอฟ ซี เด็กน้อย
พี่เด็กน้อยคะ
เอฟ ซี พี่เป็งใช่ไหมคะ
อยากเห็น นี่ครับ
ใช่ค่ะ นี่ เอฟ ซี พี่เป็งค่ะ นี่เกาะติดสถานที่
เนี่ย เอฟ ซี พี่ปิงเนี่ย มา
ตบมือให้น้องข้าวหอมด้วยนะคะ เอฟ ซี พี่เป็งเลย
ติดขอบโต๊ะเลยนะวันนี้
ติดขอบโต๊ะเลยค่ะวันนี้ <laughs> คนดูตัวน้อย วันนี้เป็งเป็งก็จะ เรามาเริ่มกันเลย อันนี้อันนี้คอสมอสนะคะ
คอสมอส
ดอกคอสมอส เป็นสีบานเย็น เป่งๆก็จะตั้งยอดนะคะ ถอดก่อน เอาข้างนะ ขวารับซ้าย อันนี้เป่งๆจะใช้ใช้ลิลลี่ตัวสวยนั่นนะคะ
โอ้โหเสียงเสียงของ เอฟ ซี ตัวน้อย
เอ๊ะ
น่าพี่ปิงคนสวย
<laughs> พี่เป็งสุดสวย ขอบคุณนะคะ
ขนมให้เป็นเป็นด้วย
เออขนมให้เป่งๆด้วย ขอบคุณค่ะ เด็กน้อยใจดีเนาะ อันนี้จะมีลิลลี่ตัวนี้จะมีตูมด้วยนะคะ
เก่ง
เก่งไหมคะ
เก่งค่ะ
เก่งค่ะ
เก่งค่ะพี่เป็น
อืม ชอบยันเด็กๆนะคะ ค่ะ เอฟ ซี พี่เป็งค่ะ
นี่ค่ะ
เอฟ ซี พี่เป็งค่ะ
เราจะเจอจะเจอ
เออ พูดดังๆสิลูก
เอฟ ซี พี่เปง เอฟ ซี ตัวน้อย
ลิลลี่ตัวนี้จะเป็นคูณสามหกเจ็ดแปดเก้าคูณเก้าดอกนะคะ ตัวนี้สีเขาจะสวยๆอยู่ อันนี้พันก้านนิดนึงนะคะกาสั้น
นี่เอฟซีน้องปิงก็จะบอกว่าไอ้น้องปิงลูกน้องปิงไม่ใช่นะครับ
<laughs>
คนข้างร้านครับ เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน น้องเขา อยู่ข้างร้านครับ ใช่ไหมน้องข้าวหอม
ใช่ค่ะ
แล้วขนมด้วย
น้องออนจะไปไหนคะ
ไปส่ง ขนมให้เพื่อน
เหรอไปให้เพื่อน
ขนมให้เพื่อน
นี่เพื่อน
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
นี่
ขอบคุณค่ะ
เพื่อน เอ๋แม่เพื่อน ตกไฟขา น้องทาน จะถึง
เอฟ ซี ตัวตัวเล็กของน้องปิงนี่ก็
หนูหิวน้ำ
เดินไปเดินมาเลย
หนูหิวน้ำเหรอคะ
เห็นแก้วหนูไหม
เออเอาที่ร้านค่ะลูก
เห็นแก้วหนูไหม
ไม่มีค่ะ
ไปแล้วไปแล้วรองเท้าก็ไม่ใส่ด้วยนะ เอฟ ซี น้องปิงเขาอะ
ไม่ใส่ค่ะเราใส่ใส่รองเท้าหนัง
คือจะถ่ายคลิปพอดีเขาก็มานั่งนั่งเขาก็เขาไม่ยอมไปไหนเขาจะอยู่พี่ปิง
จะอยู่กับพี่เป็ง รักพี่เป็งค่ะ อันนี้เป็งเป็งก็จะแซมกุหลาบชมพูนะคะ ให้หวานขึ้นมาอีกนิดนึง
ลิลลี่หวานไม่พอใช่ไหม
ใช่ค่ะ เราเจอกุหลาบหวานเข้าไปอีกค่ะ
กว่าจะได้แต่ละคลิปนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ไอตอนจัดไม่ไม่ยากหรอกครับแต่ว่า เวลาว่างของคนจัดมันไม่มีครับ เขาทำออเดอร์อยู่ก็เลยไม่อยากไปรบกวนเขามาก
ช่วงปีใหม่แล้วนะคะ งานจะเยอะนิดนึง
ค่อยๆดูไปนะครับเป็นก็จะเสียบ
ใช่ อันนี้จะใส่ตัวแต่งนะคะ
เสียบตรงที่ว่างๆเป็นช่องไฟนะครับตัวแซมเนี่ย จุดไหนที่คิดว่าจะดูดีลูกค้าเสียบได้เลยนะครับคือดูไปแล้ว ดูน้องเปงกับอาจารย์เปงไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จัดเป็นเองครับ
<laughs> จริงๆก็สำหรับคนเป็นเขาก็จะว่าไม่ยากนะคะ
ถ้าตั้งใจจัดจริงๆอ่ะมันก็คงไม่ถึงสิบนาทีอ่ะ
อืม
มันก็จะเสร็จใช่ไหม
ถูกค่ะ
ด้วยความเคยชินนะเนาะ ว่าต้องจะปักตรงนี้วางตรงนี้มันก็ รูปแบบมันก็ไม่ แปลกใหม่ไปเพราะว่าแจกันที่เราใช้ก็เป็นรุ่นเดิมๆเพราะว่ามันเป็น
ถูก
ออเดอร์อยู่แล้วไงครับ
ใช่ค่ะ
พอพอจัดเสร็จ เราก็ต้องเอาไปแพ็คอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ
มันก็เลยเป็นแจกันเซรามิกเป็นรุ่นเป็นรุ่นไป
แค่ว่าไซส์ไหนราคาไหนแค่นั้นเอง
ถ้าจะมีแจกันแปลกๆก็เป็นของลูกค้าไม่ให้จัดอย่างเงี้ย แต่ถ้าไซส์นี้เป็นไซส์มาตรฐานของ ที่เราส่งลูกค้าอยู่
ถูกค่ะ อันนี้เป็งก็จะใส่เป็นดอก ดอกอะไรนะคะ
สไปเดอร์มัมครับ
ส ไปเดอร์มัม อันนี้ตัวใหม่นะคะ มันจะเป็นฟอร์มเล็กนิดนึง
เขาจะมีความน่ารักในตัว
อืม
ดูไปดูมาก็เหมือนแมงกะพรุน นี่ก็ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะครับ ใกล้จะปีใหม่กันแล้ว เขาบอกว่าหน้าหนาวความหนาวจะมาแต่ยังไม่ไม่หนาวเนาะมีแต่ความร้อนเนาะน้องปิง
ยังค่ะ
มาแล้วครับ เอฟ ซี น้องปิง F ตัวเล็กมาแล้วเอฟ
เอฟซีเอฟ
ซี ตัวเล็กมาอีกแล้ว
ซีมาแล้วค่ะ ชื่อน้องข้าวหอมเป็น เอฟซีของเปงเปง
น้องข้าวหอมมาพร้อมกับพี่สาวเขา น้องข้าวมัด
<laughs> เขา
ไม่ใช่แม่
น้องข้าวมัดค่ะ
อันนั้นข้าวมัดค่ะในข้าวหอมเป็น เอฟ ซี ของเปงเปงใน YouTube นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะคะ
สับตะไคร้สับตะไคร้ก่อน
<laughs>
ตุ๊ดตุ๊ด
จุดจุด
เมื่อกี้เอาขนมใครมา
ไม่ได้
เอาไปให้เขากินเขาชอบ
เขาชอบไง
เออ
ให้ลูกกินไงเขาชอบ
อืม เออข้าวหอมชอบ
งานลูกชอบด้วย
ไม่ชอบ
ข้าวหอมชอบ
มาค่ะพี่อ่ะงั้นหนู subscribe พี่เป็นๆไปก่อนนะคะ
ไปค่ะลูก ขนมไปด้วยนะ
อ่ะเปงเปงก็จะใส่ใบนะคะ
ดูเอาขนมด้วย มาเอาขนมด้วยนะ เราทำเค้กกัน
อันนี้เราจะใช้ใบนาคาราในการปิดหลังนะคะ
อืม หนูเด็กไม่เป็นหนูจะเลือกเดี๋ยว หนูจะเลือกเดี๋ยว ด้าน งมหนุ่มจริง
เลยต้องเติมมาด้วยยิ่งถูก
อืม
มีแถมปลาไหมเหรอ
ได้ค่ะได้หมดค่ะ แทนแทน
คุณค่ะ
สีสดสดสวยงดงาม
รดน้ำค่ะ
เดี๋ยวขอดึง ตูมนิดนึง ตูมเตี้ยไปหน่อย
เดี๋ยว
อืมให้เห็นว่ามีตูม
หนูอยากทำมั่ง หนูอยากทำมั่งค่ะ
รู้สึกมันใหญ่ไหมคะ
หนูอยากทำ
ใหญ่นะ
ก็ใหญ่
มั่ง
สมราคาขายในห้างนะคะ
หนูอยากทำมั่ง
เอาไปเป็นจะใส่โมกหนึ่งกิ่ง
แม่หนูอยากทำมั่ง
อืม
หนูไม่ทำงานนี้แล้ว
เอฟซี น้องเฟรนก็เสียงดังจังเลยเนาะ
หนูไม่ทำงานนี้แล้ว
เอฟซี
หนูไปแล้ว
เนี่ยก็ใส่โมก
หนูไม่ทำงานนี้แล้ว
ถ้าเราดึง โอเคเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ <laughs> เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น เสร็จแล้วค่ะนี่ตึ้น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 ราคาไม่แพงนะคะไซส์นี้เราอยู่ที่หนึ่งหกร้อยบาทเท่านั้น นี่ค่ะ อย่าลืมอย่าลืม <laughs> รีบค่ะอย่าลืมมาเลือกซื้ออะไรนะคะตลาดนัดธนบุรีสนามหลวงสองนะคะร้านของเราตั้งอยู่ที่โซนหนึ่งซอยเก้านะคะอยู่ประมาณกลางๆซอยเดินมาปุ๊บก็จะเจอน้องเปงตัวรูปร่างอวบไม่อ้วนนะคะอวบ แล้วก็ มาสั่งจัดได้หน้าร้านนะคะเลือกโทนสีราคาได้หมดค่ะได้หมดแม่ค้าจัดให้ได้หมดเลยค่ะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์และ subscribe เป้งๆด้วยนะคะไว้ดูกันคลิปหน้าว่าเราจะมีสีสวยๆจากการสวยๆแบบไหนให้มาชมกันนะคะ อย่าลืมบ๊ายบายอย่าลืมเบอร์ติดต่อสอบถามนะศูนย์แปดหนึ่งเก้าสองหนึ่งสองหกหนึ่งเจ็ดนะคะ
เพื่อใครนี่น้องเฟรน
นี่เบอร์เบอร์เบอร์อะไรคะ เบอร์เจ้าของธุรกิจนี้ <laughs> ศูนย์แปดหนึ่งเก้าสองหนึ่งสองหกหนึ่งเจ็ดนะคะ
รู้ เหรอ ฟังอีกครั้งหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าสองหนึ่งสองหกหนึ่งเจ็ดค่ะ
อย่าลืมโทรมานะ
อย่าลืมโทรมานะคะกริ๊งกริ๊งบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
ดูด้านหน้าหน่อยครับ
เอาด้านหน้า
นี่แหละครับด้านหน้าเจอน้องเปงครับด้านหน้า ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
อย่าลืมนะคะ